ดอกน้อย เราก็จะเอาใบไม้ปกกันนะคะ ปกไว้ค่ะ พี่น้องลืมเห็ดเจ้าของปักไว้เนี่ยนะ เห็นปะ เนี่ย ก็ว่าอยู่ดอกหนึ่งอ่ะ ที่ปักไว้งามๆมันอยู่บางได้จำบ่ได้นี่เด้ ไม้เฮาปักไว้ ที่แท้อยู่นี่พี่น้อง โผล่ขึ้นมาดอกบักใหญ่เลยถ้าสั่นก็บ่เห็น โอ้ สุดยอดแล้วนะ ถ้าแม่นว่ามื้อวานจำได้นี่เก็บไปแล้วนี่ <laughs> มื้อวันจันทร์ เอาแล้ว นี่ค่ะ นี่ดอกแบบนี้ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ น้องเครื่องบินมา <laughs> รอให้เครื่องบินไปก่อน เห็นบ่ค่ะ เห็นเห็ดบ่ หันมาจะเอเลยพี่น้อง นี่ อุ้ย สุดยอดเลยค่ะ ดอกนี้ ดอกนี้ไม่ได้เห็นไว้นะ ดอกนี้ไม่มีใครมาเห็นนี้พี่น้อง นี่นี่นี่ตัวสมบูรณ์เพิ่น นี่ค่ะ นี่ ตัวสมบูรณ์ สมบูรณ์แบบ เห็ดที่ดอกที่สมบูรณ์นะคะ เห็นบ่ เพิ่นก็ยังบ่ทันได้ทีเลยค่ะ ที่จริงแล้วเพิ่นใหญ่ตั้งแต่น้อยแล้วค่ะ เนาะ สภาพเห็ดแต่ละดอกก็บ่คือกันเนาะค่ะ เห็นบ่ โอ้ย เนี่ยค่ะ ดอกที่เราต้องการแบบนี้เลย เก็บแล้วนะคะ ขอ บ่ได้เอามีดออกมาค่ะ มันหลายอย่างโพด ถือหลายอย่างโพด ก็เลยเอามีดใส่กระเป๋าคืนค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เด็ดเอาได้ นี่ ปอโถ นี่ค่ะ ดอกใหญ่ดอกแรกของเฮา อือหือ แจ่ม เกียวค่ะ เกียว แล้วดอกนึง เจออีกแล้วดอกนึง นี่ค่ะ นี่อยู่นี่ เอาค่ะพี่น้อง ขาน้อยค่ะ ขาน้อยเอาโลด ขาเล็กๆนี่เอาได้แล้ว ใหญ่ได้อีกก็ได้ไม่เยอะค่ะ พอเห็นปะ ดอกมันห่างแล้ว เอาเลยค่ะ นั่งอยู่นี่แหละ <laughs> นั่งแนมหาเอา นั่งแนมก่อนค่อยลุก ส่องดีๆค่ะ ข้างๆก็ได้ <laughs> มันก็จะมีหมู่ของมันนะคะ มันจะเหมือนใบไม้นะคะ ต้องเบิ่งดีๆ เห็นปะ อันนี้น้อยเด้อค่ะนี่ อันนี้น้อยค่ะ เดี๋ยวเอาไว้ก่อนค่ะ เอาไว้ก่อนเนาะ อันนี้เอาไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาเอามื้ออื่นมื้อฮื้อ นี่แม่นบ่ ดอกหนึ่ง หาใบไม้ กำลังจะหาใบไม้มาปิด มาเจออีกดอกหนึ่งอยู่นี่ค่ะ ดอกน้อยคือกันนะ เดี๋ยวเราจะเอาไว้ก่อน เดี๋ยวจะไว้เป็นเพื่อนกันก่อน ถ้าเฮากลับมาได้ก็คือได้ ถ้าเฮากลับมาบ่ได้เขาเอาก่อนก็บ่เป็นหยังจ้ะ แบ่งๆกันไป ไผเจอก่อนผู้นั้นได้เนาะพี่น้องเนาะ บางทีนะพี่น้อง บางทีเฮาก็วนๆๆแนมแต่ไกลๆเลยพี่น้อง แนมวนๆไกลๆ อุ้ย <laughs> นี่นั่งลงค่อยเห็น อันนี้บ่ได้เห็นเด้แต่ก่อนนั่น อันนี้เยลโล่แล้วค่ะ อันนี้สีเหลือง เห็ดอันนี้สีเหลืองนี่ดอกใหญ่แฮงอีหลีพี่น้อง เห็ดมอเรล นี่ดอกที่เห็นนะคะ อยู่ตรงนี้ เลยนั่งลงถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่า หาเห็ดลางเทื่อนี่ เฮาสิไปวนหาแต่รอบไกลๆค่ะ ถ้าเฮาบ่ก้มลงนี่ สิเหยียบเฮาก็บ่เห็นจ้ะพี่น้องนี่ อุ้ย นี่ค่ะ แห้งค่ะ เริ่มแห้ง โอ้ย มื้อนี้คือจั่งม่วนแท้ล่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ดอกหนึ่ง ดอกนี้ถ้าบ่นั่งลงบ่เห็นอีหลีพี่น้อง คือใบไม้ เนี่ย สีสวยๆแล้วค่ะ นี่ อันนี้ก็เหลืองคือกัน แต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้ใหญ่ เพิ่นแห้งก่อน เพิ่นบ่สมบูรณ์ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวต้องหาอีกค่ะ นี่ยังตันอยู่ นี่ ว้าว คุยอยู่ผู้เดียวว่า เอ้า แถวนี้หาแล้วนี่หว่า วนไปวนมา มาหาหม่องเก่านะคะ แต่ว่าที่จริง อุ้ย พุ้นดอกใหญ่ ว้าย ตายแล้ว เฮ้ย พี่น้องมาเห็นอันนี้นั่งลงเห็ดอยู่ต่อหน้าพุ้นน่ะ เฮ้ย คือแบบบ่มีคนเห็นน่ะ คนย่างทุกมื้อเลยพี่น้อง เขาบอกว่าคนย่างอยู่เนี่ยทุกมื้อ แล้วก็มาเทื่อละสองกลุ่มสามกลุ่มก็ว่าได้อะนะ มาหาอยู่แถวนี้พี่น้อง นี่ อันนี้เห็นว่างหันนี่ เดี๋ยวปิดไว้ก่อนค่ะ ว้าย นั่งลงพี่น้องจ้า เออ คุยอยู่ผู้เดียว แล้วก็จะให้พี่น้องเบิ่งว่าเห็ดน่ะ อัน <laughs> ปักไว้ก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวสิลืมค่ะ อันถิ่มไว้หลายอยู่ค่ะ เดี๋ยวว่าสิจำได้บ่ได้บ่รู้ค่ะ ถ้าจำบ่ได้ก็มามื้อหน้าพุ้นละ มันทะลุมาพุ้นละค่อยเห็นจ้ะ แต่ที่แน่ๆ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งดอกใหญ่เพิ่นนะคะ เดี๋ยว นี่ก็บ่เห็นเด้อตอนแรกอะ นั่งลงค่ะ มันอยู่ต่อหน้าพอดี หันแนมไปแนมมาพี่น้อง พุ้นน่ะ สามดอกพุ้น ว้าย ดูคนเหยียบละมั้ง เบิ่งค่ะ เห็นบ่ นี่ บ่มีคนเห็นพี่น้อง นี่สาวลำก็ย่างได้นี่วันอาทิตย์นี่ย่างอยู่นี่ เพราะว่ามันเป็นใบไม้หลายค่ะพี่น้อง เห็ดอันนี้บ่ควรเคลียร์อยู่แล้วอะค่ะพี่น้อง เห็นก็คือได้ บ่เห็นก็คือปล่อยไปอะค่ะ แล้วกลับมาใหม่ค่อยจะได้ค่ะพี่น้องนี่ เห็นปะ ว้าย สุดยอดของสุดยอดแล้วค่ะ รุ่นนี้ รุ่นนี้ค่ะ รุ่นสุดยอดแล้วค่ะ ว้าย ตาย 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 ดีใจแฮงแล้ว ได้ดอกใหญ่ ว้าย กาแฟข่อยหล่น กาแฟเหี่ย <laughs> มื้อนี้ใจเย็นหาย มื้อนี้หาเห็ดใจเย็น ใจเย็น เออ โอ้ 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 เดี๋ยว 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 หน้าใหม่ เอ้า เก็บไว้เนาะ <laughs> ป่าไปหาทางอื่น อุ้ย กาแฟล้ม ว่าดีใจ ดีใจ ดีใจ เอ้า เด็ดบ่ขาด ขาดที่เนียมทางอื่น sorry ขอโทษ ขอโทษ sorry sorry อันนี้เริ่มแห้งแล้วค่ะ เห็นปะ เริ่มแห้งแล้ว อันนี้สวยๆเลย อันนี้ก็ใหญ่ได้อีกเด้อค่ะ แต่ว่าบ่เอาไว้เด้อค่ะ <laughs> เอาค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นมาอีกค่ะพี่น้อง นี่ โอ้ย ว้าย เนี่ยค่ะ ว้าว สุดยอด ปิดไว้ อวดพี่น้องอีกแล้ว อวดแล้ว อวดอีกแล้ว โดนกาแฟอีก จ้ะ กำลังว่าสินั่งเบิ่งเห็ด หาเห็ด กำลังสิย่อนค่ะ ตูดลง <laughs> แนมเห็นเห็ดก่อน นี่ค่ะ ดอกนี้ อุ้ย สวยมากเลยค่ะ เอาคือเก่าค่ะ บ่ไหวค่ะ นี่ค่ะ มาแล้วจ้า อีกดอกหนึ่ง โอ้ย สาวบุรีรัมย์ก็สังเกตว่ามีคนแต่มาแต่แถวนี้พี่น้อง ก็เลยย่างมาเบิ่งว่าเขาเห็นเห็ดโมเรลชนิดใดกัน คนสิตรงมาแต่ตรงนี้เลยค่ะ เฮามาได้ดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง ได้แล้วดอกหนึ่ง นี่ค่ะ เยลโล่ค่ะ เยลโล่มัชโมเรลนะคะ ดอกสวยๆ ดอกหนึ่ง แต่ว่ายังเล็กอยู่เลย นี่ค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นมาเอาบ่ เดี๋ยวมื้ออื่นมาอีกพี่น้อง เดี๋ยว อุ้ย บ่เอาดอกน้อย ใหญ่แล้ว เอาเลย เอาเลยค่ะ ใหญ่แล้ว <laughs> 50 50 อยู่จั่งซี้เลยพี่น้อง สิเอาดีหรือสิเอาไว้จั่งซี้ แต่ว่ามันพอเอาแล้ว มีดอกน้อยดอกหนึ่งอยู่พุ้น เห็นแล้วกำลังว่าสิไปเอาดอกน้อย ไปเบิ่งดอกน้อย วันนี้มาเห็น ก้มเห็นดอกนี้จ้ะ งามเนาะ ค่ะพี่น้อง ได้แล้ว ได้แล้ว สวยๆ โอ้ย สวยมาก ตรงนี้มันชื้นค่ะพี่น้อง สวยมาก ตรงนี้มันชื้น อีกค่ะ สองดอก แนมมาเห็นแต่ไกลๆค่ะ นี่ค่ะ เอาได้แล้วจ้ะ ที่จริงเอาไว้นี่ มันจะใหญ่หลายอยู่ แต่ว่าคนหาหลายหลายพี่น้อง อีกดอกหนึ่ง บอกเลยว่าคนย่างมาตรงตรงนี้ คือเขามุ่งมาตรงนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ เขารู้ไง เขาเคยมาหา แต่สาวลำบ่เคยเข้ามาฮอดพี้เทื่อ มื้อนี้ก็เลย เอ้า เขาคือไปดีแท้ ไปเบิ่งก่อนหน้าซั่นดอก นี่ค่ะ อีกดอกหนึ่ง พุ้นอีกดอกหนึ่ง อุ้ย นี่ค่ะ นะคะ พุ้นอีกดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง ต่อเนื่องกันไปจ้ะ เนี่ยค่ะ พุ้นอีกดอกน้อยดอกหนึ่ง เฮ้ย ก้มลงก็เห็นอีก เห็นอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ อันนี้บ่เอาดอก ดอกข้างหน้าน้อยอยู่ ถิ่มไว้ก่อน เดี๋ยวพาไปเบิ่ง เนี่ยค่ะ ดอกน้อยๆ กำลังงาม เอาไว้ก่อนจ้ะ เผื่อคนอื่นเขามาเอา เผื่อคนอื่นมาทันก็ให้เขาเอาไป แต่ว่าเจ้าตาดีเจ้าค่อยได้เด้อ ข้อยปิดไว้ก่อน <laughs> ดอกนี่แม่ เบิ่งเนี่ย แสดงว่าเขาเห็นอยู่เด้ แต่เขาบ่ปิดนะพี่น้อง เขาปล่อย นี่มันสิใหญ่อยู่ เอาไว้ก่อน มื้ออื่นค่อยมา ดอกหนึ่ง สองดอก อีกดอกหนึ่ง นี่ค่ะ โอ้ย เห็ดกำลังงามเลยค่ะ อุ้ย เอาเลยค่ะ เดี๋ยวมันจะมีรุ่นใหม่ตามมาอีกจ้ะ ถามว่าเอาไว้ได้ไหม ไว้ได้ แต่ข้อยบ่เอาไว้ <laughs> เพราะว่าเอาไว้เราก็ไม่ได้ <laughs> เผื่อมีคนมาเขาก็เอาไป ตอนเขาเห็นอาจจะน้อยกว่านี้ แต่ถ้าเขามาเห็นรุ่นนี้เขาบ่เอาไว้หรอกจ้ะ นี่ค่ะ พี่น้องจ๋า ย่างมา ย่างมา คิดว่าแถวนี้คงบ่มีเห็ดออก อุ๊ย เกือบเหยียบ แวว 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 นี่ค่ะ เกือบเหยียบ นี่ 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 พูน ที่จริงดอกที่เห็นอยู่พูน สองดอก <laughs> ดอกที่เห็นอยู่พูนค่ะ สองดอก แต่ที่เราเกือบเหยียบอยู่ตรงนี้จ้ะ เอาดอกหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเอาดอกน้อยไว้ นี่ค่ะ เห็นปะ มีดอกน้อยนำน่ะ เก็บไว้ก่อน เอาไว้ก่อน ไว้ก่อน ดอกน้อย ว้าย อยู่ใต้ใบไม้อยู่จ้ะ นี่ใหญ่ได้อีกเว้ย แต่บ่เอาไว้ ขอโทษด้วยค่ะ นี่ค่ะ สามดอก เฮ้ย สามดอก อยู่นี่สองค่ะ นี่ อยู่นี่สอง นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ย เยลโล่แล้วค่ะ ถ้าแม่นฝนตกนี่ โอ้ย ได้ดอกใหญ่แล้วค่ะพี่น้อง <laughs> รอไปได้ค่ะ เอาค่ะ นี่ค่ะ มันงามเด้ เวลามันขึ้นเจอแบบนี้มันงามเลยพี่น้องจ้ะ ขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง แล้วก็เด็ด เอาแล้วค่ะ บ่ไว้ ขาเล็กๆค่ะ ขาน้อยๆ ใหญ่อยู่แต่บ่ใหญ่แฮงดอก ดอกนี้จะใหญ่ แต่เท่านี้กินได้แล้วจ้ะ ต้องขอโทษด้วยค่ะ เดี๋ยวสิว่าอันเฮาเก็บดอกน้อยแฮงแท้อิหยังซี้นะ บ่ได้ดอกค่ะทุกมื้อนี้ <laughs> คนหาหลาย แต่น้อยจนขี้ฮ้ายหลายก็บ่เอาเนาะ ส่ำนี้มันพอเอาแล้วก็เอาแล้วจ้ะ หลังมามันอยู่ใต้ใบไม้สองดอก นี่ค่ะ ดันพุดๆโผล่ๆอยู่เนี่ยค่ะ นี่ อุ้ย น่ารักมากอะ มา ครั้งแรกที่เจอแบบริมน้ำแบบนี้นะ เบิ่งค่ะพี่น้อง อยากเอาไว้แท้ อยากให้มันดอกใหญ่แหม สิปิดไว้ก่อนเด้อค่ะนี่ มื้ออื่นค่อยมาเอาบ่ เสี่ยง เสี่ยงดวงค่ะพี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ หวาย นี่ค่ะ อยู่นำกันนี่แหละ อุ้ย เดี๋ยว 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 เอาไว้ก่อนจ้ะ เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน เอาไว้เสี่ยงดวง เสี่ยงดวง เดี๋ยวมื้ออื่นมาเอาค่ะ แต่ต้องปิดดีๆด้วยค่ะ น่าจะเสี่ยงกับเสี่ยงแค่นั้นพอค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมันจะไม่ได้กิน อันนี้เห็ด อันนี้กำลังออกจ้ะพี่น้อง เนี่ย เห็นปะ เห็นขาวๆนั่นคือเป็นเห็ดอัน เขาเรียกอะไร เห็ดออยสเตอร์ อีกชนิดหนึ่งอะค่ะ เห็ดขอนนะคะ ที่สาวบุญล้ำเอิ้นเห็ดขอนนะจ๊ะ ที่ปีที่แล้วเคยมาเก็บแถวนี้จ้ะ ตอนนี้เพิ่นเพิ่งได้กำลังจะออกจ้ะพี่น้อง เพิ่นมักจะออกนำต้นไม้ที่เป็นจังซี่ค่ะ ตาย ต้นโอ๊กค่ะ แต่ว่าไส้เพิ่นตายข้างในอะค่ะ พี่น้องจ๋า <laughs> บ่เห็นมาโดนเหรอ เป็นชั่วโมงเหรอ ย่างมา บ่เห็น เพิ่งมาเห็นดอกนี้ ดอกน้อยอยู่จ้ะ แต่นี้เฮาก็สิเก็บไว้อยู่เด้อจ้ะ มันยังเล็กอยู่ เอาไว้ก่อน เดี๋ยวก็มีหมู่แถวๆนี้ละจ้ะ จ้ะพี่น้อง มาถึงหม่องที่เฮาเคยเห็นแล้วค่ะ ที่เฮาถมไว้ แต่ว่าสองดอกนี้ดอกใหม่นะคะ เนี่ยค่ะ เพิ่งเห็นจ้ะ เอานะจ๊ะเนี่ย เอา ย่างตรงมา ก็สิย่างเห็นหนีแล้วพี่น้อง ลืมหม่อง แนมเห็นพุ่ม เอ้า โอ้ย คาแต่แนมอย่างอื่นนะคะ ที่จริง โอ้ย เขาบ่ทิ้งไว้ดอก ถ้าน้อยกว่านี้เขาจะเอาไว้ เท่านี้กินได้แล้ว เดี๋ยวเราเจอที่ละ นู่นที่เขาปิดไว้ค่ะ เห็นโผล่ขึ้นมาแล้วค่ะ แล้วเฮาสิย่างไป เฮาก็ต้องเบิ่งให้ละเอียดก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวเฮาจะไปเหยียบดอกน้อยเพิ่นนะคะ นี่ค่ะ ดอกที่เฮาเก็บไว้ นี่ อุ้ย เบิ่งเด้อค่ะ เบิ่งเด้อ เบิ่งพร้อมกัน นี่ค่ะ เห็นบ่ รุ่นเดียวกันเลยค่ะนี่ ไป มีธาตุ แต่เฮาบ่เห็นเด้อมื้อนั้น ฮ่าฮ่า วันอาทิตย์ที่แล้ว กลับมาเอาแล้วจ้ะ 4 วันนะเนี่ย ได้แค่นี้แหละ ความเจริญเติบโตของเขา มันบ่ได้ขึ้นไง บ่ได้ใหญ่เร็วเด้อค่ะ นี่ 4 มื้อแล้วค่ะ มื้อที่ 4 แล้วเนี่ย แต่ว่าเขาเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้ก็หลายมื้อแล้วนะ แต่ความใช้เวลาความเจริญเติบโตของเขาก็ใช้โดนเติบเนาะพี่น้อง นี่อีกค่ะ โอ้ ดูค่ะนี่ โอ้ย พี่น้องเบิ่งนี่ อันนี้งามแฮงค่ะ อันนี้งามแฮงนี่ เดี๋ยวให้เบิ่ง เดี๋ยวมันจะมีอีกดอกหนึ่งอยู่ตรงนี้ เสร็จละ ดอกน้อยๆ โอ้ย พี่ยังน้อยอยู่ค่ะ เอาไว้คือเก่า ยังน้อยอยู่ค่ะนะ ซ่างมัน เดี๋ยวมาดูอันนี้ นี่ ไซส์ที่เราต้องการนะคะ เห็นบ่โคนเพิ่นค่ะ โคนเพิ่นจะต่างกันแฮงเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเฮายังมีอีกเด้อค่ะ ที่เฮาจ่งไว้ เดี๋ยวเฮาจะไปเอาค่ะ นี่ก็ นี่ เดี๋ยวต้องหาเพิ่มนะ แต่จะมีอีกดอกหนึ่งอยู่นี่ มาเบิ่งเบิ่งว่าเพิ่นใหญ่บ่ โอ้ ยังน้อยอยู่ค่ะ เดี๋ยวเอาไว้อีกก่อนจักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวมื้ออื่นเอาไว้เป็นหมู่กับดอกนั่นค่ะ เอาไว้ก่อน เราต้องปิด <laughs> โคนมันไว้นำ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเห็น แฮ่ๆ เฮาก็ต้องส่องในพวกกิ่งไม้อิหยังทับไว้นะคะ หม่องที่เพิ่นบ่มีคนเหยียบ เพิ่นก็จะรอดในการเหยียบ โดนเหยียบนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง เจออีกแล้วค่ะ ดอกหนึ่งอยู่โคนต้นไม้พุ้น แนมไป อยู่โคนเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งใกล้ๆ